สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
คุณกินกินกินนอนนอนนะครับ คุณลืมหรือเปล่าว่าลุงมีทีมทนาย แอดน้องนะครับ แอดน้องนะครับ อ่านผิดขออภัยเด้อแอดน้อง คุณลืมหรือเปล่าว่าลุงมีทีมทนาย แล้วท่าน ทนายก็ ทนายสมก็ไม่ได้อยู่ในห้องสืบพยาน คนที่ลุงต้องฟังคือทนายลุงทำไม ต้องให้ลุง ลงไลฟ์ไปฟังทนาย สมตอนนี้คะอ๋อ ทนายสมไหนเนาะ ทนายสมเกียรติเหรอครับ ทนายสมเกียรติก็ หมดหน้าที่แล้วนะครับ หมดหน้าที่ที่ทำคดีให้ลุงแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่อีก น่าจะเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ยังคงค้างอยู่นะครับ ก็ไม่ได้รับการติดต่อมาก็คงจะต้องรอการติดต่อก่อนนะครับ ทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์บอก เหมือนกับพยายามที่จะบอกว่าทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์พูดเรื่องอะไร จริงๆแล้วทนายสมเกียรตินะครับ ทนายสมเกียรติ ถ้าท่านจะแสดงความคิดเห็นนะครับ อันนี้มุมมองของลุงนะครับ ถ้าท่านจะแสดงความคิดเห็นนะครับ ในรูปคดีต่างๆนะครับ ในคดีความนะครับ ก็อยากจะให้ท่าน ทนายสมเกียรตินะครับ เคารพการทำงานนะครับ ของทีมงานทนายนะครับ ที่ทำงานทำคดีให้ลุงกับป้านะครับ เพราะว่าการไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์สด แสดงความคิดเห็นมันก็เป็นสิทธิ์นะครับของ ทุกๆคนนะครับ แต่ว่า ทนายสมเกียรติก็เคยร่วมงานกับลุงนะครับ เคย ร่วมงานกับลุงกับป้านะครับ ก็บางครั้งลุงกับป้านะครับ โดยเฉพาะลุงนะครับ ลุงก็จะพยายามบอกให้ ทนายสมเกียรติ ไม่ต้องไลฟ์คดีนะครับ ไม่ต้องไลฟ์สดเกี่ยวกับคดีนะครับ เคยมีนะครับ ที่ลุงเคยบอกท่านนะครับ ว่า บางทีอ่ะการไลฟ์สดอ่ะ มันดีนะครับ มีข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับ อย่างตอนนี้คดีของลุงก็ เป็นของทีมงานทนายอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็ควรที่จะ ให้การทำงานหลักๆ ก็เป็นของทีมงานทนายนะครับ เพราะว่าทีมงานทนาย สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ท่านไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับ ท่านไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับ ท่านก็คงจะทำงานแบบ นะครับ เงียบๆนะครับ ก็คงไม่ได้กระโตกกระตากอะไรนะครับ มันก็เป็นเรื่องดีนะครับว่าถ้าลุงปรึกษาอะไรกับทีมงานทนายนะครับเราก็จะคุยกัน นะครับในที่ส่วนบุคคลนะครับเราไม่เผยแผ่ทางโซเชียลนะครับ นายสมเกียรติท่านยังปรารถนาดีต่อลุงมากๆนะคะนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การที่เราได้รู้จักใครสักคนนะครับเราก็จะเก็บส่วนที่ดีๆนะครับคิดถึงแต่ส่วนที่ดีๆของเขานะครับ ส่วนที่ไม่ดีนะครับเราก็เก็บไว้นะครับเป็นประสบการณ์นะครับเราไม่จำเป็นต้อง ไป ออกสิทธิ์ออกเสียงหรือออก กริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับผ่านสื่อ โซเชียลซึ่งมันเป็นเรื่องไม่เหมาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี นักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์หลายคนนะครับวิเคราะห์ต่างๆนะ YouTube สายรอบนอกนะครับที่อยู่รอบนอกก็วิเคราะห์กันมาเป็นปีๆแล้วนะครับ ก็เป็น เรื่องที่ช่องนะครับช่อง YouTube ต่างๆก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับอะไรที่ ไม่ควรควรหรือไม่ควรแล้วก็ ลุงก็เชื่อว่านะครับ การมีวุฒิภาวะนะครับการมีวุฒิภาวะนะครับ ความเป็น YouTube นะครับมาตรฐานก็ขอให้รักษา คุณความดีนั้นไว้นะครับนะ ลุงไม่อ่านทนายเลยอะไรเนี่ย ลุงไม่ต้องพูดถึงตามสายปั่นขาอ๋อครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับที่อธิบายให้ฟังนะครับ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีฉันเขียนถึงหลายรอบ ท่านยังน่าทน รอบนี้ ป่วยพูดเอง ได้ยินบ่หู เขาบอกว่า ทนายคนนี้ หมดภาระ การงานกับเขาไปแล้ว เหลือเรื่องเดียวที่เขารอให้ทนายติดต่อ อีฉันเดาว่าเรื่องกล่องดำซึ่งตลกมาก ทางทนายบอกว่า รอเจ้าทุกข์ คือพวยติดต่อว่าจะเอาอย่างไร รอไปรอมาได้แค่แวบแวบ พวยเขาพูดชัดเจนว่า ทนายสมเกียรติ จะวิจารณ์คดีเขา ย่อมทำได้แต่ควรต้องระมัดระวัง อย่าให้เป็นการก้าวก่าย และเกิดผลเสีย ต่อการทำงานของทีมทนายตัวจริง พวย ยังบอกว่า เรื่องไร้สดนี้ ได้เตือนทนายสมเกียรติไปหลายครั้งแล้ว เจ้าตัวออกมาพูดเองแบบนี้ ทนายสมเกียรติจะรู้ตัวไหม ที่ทนายสมเกียรติน่าซาดิสเลือดขึ้นหน้าขึ้นหัวหูแดง เถือก เห็นจะเป็นคนเคยรู้จัก คบหากันมา ย่อมรู้ว่า อะไรเป็นอะไร เก็บไว้แต่สิ่งดีๆ อะไรไม่ดี ก็ไม่แสดงออกเผยแพร่ออกสื่อ ย่อหน้าข้างต้น อีฉันว่าพวย ทอแหล เพราะครั้งหนึ่ง กลางวงข่าวกับทนายชุดใหม่ กลางการถ่ายไร้ พวยนินทาทนายชุดเก่า อย่างน่าทุเรศดังนั้นพวยกับสมเกียรติ มันขนม พอสมน้ำยา หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า สมเกียรติหน้าชาแล้วหนึ่ง อ้าวทนายสมได้ยินบอกหู พวยบอกแล้วหน้าแหกไหมล่ะสมเกิบฮ่าฮ่าฮ่า ขนมผสมน้ำยา ป้าเปรียบดีเกินไปค่ะ น่าจะเป็นขี้หมาผสมไข่แมลงวันฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้แปลกมาก คือมันแทงทุกคน ที่ไปช่วยมัน หน้าที่ของท่านเสร็จแล้ว แค่แจนใช้ให้ไปยืนขยายเวลาในการทุบจิต นี่จิตแบ่งเป็น5ท่อน มาอยู่ดงดอก หมดหน้าที่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า แปลง่ายๆ แพงแต่ห่วย หรือ สรีสูงลิ่ว อย่าเสือกฮ่าฮ่าฮ่า ได้ยินบ่หูหมดหน้าที่แล้วห้ามไลฟ์สดเกี่ยวกับคดีของผมอีกเพราะการไลฟ์สด มันแสวงประโยชน์รายได้จากช่อง YouTube ของท่านคนติดตามเป็นแสนคนรายได้เดือนละหลายหมื่นอยากไลฟ์สดจ่ายค่านางรำถวายมา1เดือน จองวันไหน1วัน20นางรำ300บาท ค่าของ 2,000 บาทค่าหัวคิว 2,000 บาทโอเคไหม ถ้าโอเค ยินยอมให้ไลฟ์สดได้ ได้ยินบ่หูน่ะทนายเพื่อนเก่า จำเลยเป็นคนตรงๆ พูดตรง ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยม ป่วยพูดขนาดนี้ ถ้ายังจะน่าทนอยู่ก็นะ มัน ไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ มันไม่ด่าออกไลฟ์ก็ถือว่ามันเมตตาแล้วนะ แวบแวบ ใช่ค่ะ พอๆกัน นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ